ครับ วันนี้พามาดูวัวอ้วนครับ วันนี้เราก็จับวัวอ้วนกันอีกหนึ่งคอกครับ คอกนี้ 11 ตัวใช่ไหมคอกเนี้ย 11 ตัวครับคอกนี้ ขายแล้วครับตอนนี้ ฝนก็ตกเละเทะมาเลยคอกครับ ตอนนี้เราก็ขายไปก่อน ราคาก็ 88 บาทครับ โลละ 88 บาทคอกนี้ วันนี้เราก็จะจับกันหลายคอกครับ ประมาณสามคอก ก็รอรถอยู่ครับ นัดกันไว้ประมาณ 4 โมง เดี๋ยวก็จะจับครับ
มีสามตัวมันมีใหญ่ ตัวไอ้เผือก ไอ้เผือกไม่อ้วน มันก็กินหลักหมื่นเหมือนกันละมั้ง นะ โอ้ ไอ้เกียนแถวมา 10 บาท
ครับ 11 ตัวครับคอกนี้ 11 ตัว ซื้อมาเท่าไหร่ตรงเนี้ย ลืมแล้วว่ะ 23,000 ครับ 23,000 ครับ เมื่อ 6 เดือนที่แล้วครับคอกนี้ 6 เดือนฝ่าครับ ตอนนี้เราก็ขายแล้วครับ ก็กินอาหารไปตัวละ 10,000 บาท ประมาณ 10,000 บาท เดี๋ยวก็ลงไปชั่งกันดูว่าน้ำหนักจะสักเท่าไหร่ จะขาดทุนไหมหรือว่าได้กำไรไหม เดี๋ยวเราไปชั่งกัน ตอนนี้ก็รอรถอยู่ครับ ครับ 6 เดือน 6 เดือนฝ่าครับคอกนี้ ตอนนี้ก็มี 6 เดือนฝ่าทั้งนั้นครับ ที่จะขายกัน เพราะว่าก็วัวเป็นโรคมั่ง ติดโควิดกันมั่ง ขายกันไม่ได้ครับ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีครับ เราก็ต้องขายไปก่อน นี่ครับ โลละ 88 บาทครับ ก็ถูกครับ ตอนนี้ค่อนข้างจะถูก แล้วก็พากันมาดูครับ น้ำหนักเท่าไหร่เดี๋ยวไปวัดกันที่ตาชั่งครับ คอกนี้ นี่ครับ ซื้อซากมา 23,000 ครับ กินอาหารไปอีกตัวละหมื่นก็เป็น 33,000 โลละ 88 เดี๋ยวก็ต้องมาคำนวณกันดูว่าจะขาดไหม น้ำหนักสักเท่าไหร่ น้ำหนักเท่าไหร่ ถึงจะได้กำไรครับ หรือว่าจะขาดไหม เจ้าของว่าถ้า 380 ก็รอดครับ คอกนี้ถือว่ารอด ครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามครับ